สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกคลิปนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนี่ผม ได้ พูดเกี่ยวกับ มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ ว่ามีการแยกยุคยังไงนะครับ การเล่นหานี่ทำไมถึง มีความแตกต่างกันระหว่าง ยุคแรกกับยุคหลังนะครับ ได้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนมาคลิปนี้นี่ ก็ผมจะมา เริ่ม อบอกเกี่ยวกับ เอกลักษณ์ของ แต่ละช่างครับที่ได้รับความนิยมนะครับว่า เอกลักษณ์ของช่างยุคต้นเนี่ย มีช่างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีลักษณะการตอกลวดลายการทำมีดเนี่ย เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จะมาค่อยๆบอก ไปทีละ ช่างนะครับ ทีละคลิปไปนะครับ ก็วันนี้ก็จะ ได้นำ มีดหลวงพ่อบุญมีนะครับ เป็นช่างหลักช่างหนึ่งเลยครับ เป็นช่างยอดนิยมเลย ก็คือช่างหว่างนะครับ ช่างหว่าง ชื่อเต็มๆของ ท่านนี่ก็คือ สว่างแจ่มยิ่งนะครับ บางคนก็เรียกช่างสว่าง แต่ว่า ใน วงการเขาเรียกมีดช่างหว่าง มีดช่างหว่าง <coughs> ครับ ก็มาดูกันเลย ช่างหว่างนี่จะเป็นช่างหลักยุคต้นของหลวงพ่อบุญมีนะครับ ที่ตอกมีดให้หลวงพ่อบุญมี ก็ลักษณะมีดของช่างหว่างเนี่ยที่เป็น เอกลักษณ์ชัดเจนเลยเนี่ยคือ ยกเว้นมีดที่แบบสั่งทำพิเศษนะครับ บางที ชาวบ้านบางคนเนี่ยอาจจะ ทำมีดพิเศษให้ช่างตอก แล้วก็ให้หลวงพ่อไปปลุกเสกนะครับ แต่ว่ามีดที่ผมมาให้ดูวันนี้นี่ จะเป็นมีดที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของ เชิงช่างเลยนะครับ ที่ เห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นของช่างหว่างนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มมาเลย ก็ลักษณะใบมีดของ ลักษณะตัวมีดนะครับ ของช่างหว่างเนี่ยก็จะทำ ท่านจะทำลักษณะยาวเรียวนะครับเนี่ยลักษณะภายนอกจะเป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ปลายด้ามเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมหล่อ เป็นอลูมิเนียมหล่อโบราณนะครับ ทำงานเรียบร้อยนะครับ ตูดด้ามจะเป็นกลมๆเรียบร้อยแบบนี้นะฮะ ไม่มีรอย ไม่มีรอยต่ออะไรเลยนะครับ เรียบร้อย ส่วนที่เข้ากันนะครับ ที่เข้ากันก็จะเป็นแบบหล่อเหมือนกัน ส่วนยุคกลางๆอาจจะมีบ้างนะครับ ที่เป็นแบบ เป็นหลอดอลูมิเนียมก็มี จะเป็นยุคแรกๆเนี่ย จะเป็นแบบหล่อแบบนี้นะฮะ หล่อขึ้นรูปหล่อโบราณนะฮะ เอาไว้เข้ากันมีดนะฮะ ส่วนฝักเนี่ยฝักเอกลักษณ์ของช่างหว่างเลยเนี่ย อลูมิเนียมของช่างหว่างเนี่ย ท่านจะทำอลูมิเนียมป้องตรงกลางเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่หนา นะครับสามป้องเนี่ยใหญ่หนาอันนี้คือมีดเดิมๆที่เจ้าของเขาเก็บได้ดีมากเลยนะครับไม่ ไม่มีชำรุดซ่อมตรงไหนเลยนะครับส่วน ปลายฝักกับ ท้ายฝักเนี่ย <coughs> ถ้าเราวัดขนาดเนี่ยจะเท่ากันเลย ครับเนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ย จะมีขนาด ความกว้างเนี่ยเท่ากันเลยนะครับส่วนตรงกลางนี่จะใหญ่ ผมเคยเห็นบางเล่มใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับเป็นปื้นใหญ่ๆเลย ส่วนเชือกที่พันเนี่ย ช่างหว่างเนี่ย เขาจะพันหลายป้องนะฮะ สี่ห้าป้องขึ้นไปเลยนะครับหนาๆเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้ ครับ เนี่ย นะครับไม้มีความแห้งนะครับ ส่วนปลายฝักนี่ก็ เท่าที่เห็นนี่ก็จะเป็นแบบโชงไม้นะฮะโชงไม้ไม่ไม่ค่อยมีอุดไม่มีอุด จะเป็นสไตล์ช่างหว่างเลยนะครับ ส่วนใบมีดอันนี้จะเป็นเหล็กขาวนะเหล็กขาว เหล็กขาว ครับลักษณะตัวการต่อของช่างหว่างเนี่ย คือเขาจะเล่น หน้าสิ่วเนี่ย ตอก ตรงๆทื่อๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างตอกตัวตรงๆแบนๆนะฮะคือจะพูดยังไงให้เข้าใจดี คือเขาไม่ค่อยเล่นโค้งเท่าไหร่ครับตัวโค้งนี่ก็จะตอกไปมุมมีสันนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ ตัวเว้นวรรคเนี่ยตัว โอ เนี่ย จะมีมีหลายลักษณะ เล่มนี้ นะครับเนี่ย ตัว โอ เนี่ยบางบางตัวก็จะไม่มีกระดกปลาย บางตัวนี่ก็มีกระดกปลาย เขาว่านะครับเขาว่า ไอตัวกระดกปลายเนี่ยเป็นจะเป็นยุคแรกๆที่ช่างเขาตอกนะครับ ครับเราก็พยายามจำอักขระต่างๆของช่างหว่างนะฮะ เนี่ยตอกตัว ลักษณะหน้าสิ่วแบนๆเหลี่ยมๆนะฮะ ครับครับ ส่วนตัวอุณาโลมจะมีหลายลักษณะจะมีแบบโค้งแบบนี้ก็มี นะครับสลับสิ่วก็มีแบบนี้นะฮะ หรือจะเป็นแบบสลับฟันปลาแบบนี้ก็มีฮะ เนี่ยจำตัวอุต่างๆไว้นะฮะ ครับตัวนะเนี่ยตอกยังไงนะครับดูนะครับ ครับการเล่นหางนะฮะ นะครับ สองเล่มนี้นี่ เบอร์สิ่วเนี่ยต่างกันนะฮะ ต่างกันนะสิ่วเล็กสิ่วใหญ่แต่ว่าลายมือเนี่ยมัน บ่งบอกได้ชัดเจนว่า มันช่างเดียวกันนะครับเอกลักษณ์ คงที่ครับตัวนะตัวพุทธนะฮะ ดูการเล่นหางนะฮะ การขึ้นยันต่างๆหรือเป็นธรรมชาตินะครับ คือมีดเก๊ได้ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทำได้ดีเลยแต่ว่า ลักษณะสิ่วเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างใหญ่เทอะทะนะครับ แล้วก็การ ลอกลายเนี่ยคือของเก๊เขาจะลอกลายต่อ มันไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของช่างเนี่ยการ ตวัดหางเนี่ยมันมีขาดขาดเกินเกินบ้างนะครับ เป็นธรรมชาติคือตอกช่างนี่ก็เหมือนศิลปินวาดรูปอะครับ คือมันจะมี ธรรมชาติของชิ้นงานให้เราได้ดูนะครับ ตัวนโมพุทธายะเนี่ยครับตัวยัน พระเจ้าองค์โลกเนี่ย เล่นหางยังไงนะครับเนี่ยดูการเล่นหาง ต่างๆลากหางลงมานะครับ การลงสระของยันนะครับ พยายามจำลักษณะนะ การต่อให้ได้นะครับนะครับเห็นไหมฮะ ครับส่วนใบมีดเนี่ยของช่างหว่างเนี่ย ท่านจะทำขึ้นทรงเนี่ยใบเหมือนใบข้าวนะเห็นไหมฮะเรียวๆยาวๆกระดกปลายขึ้นนิดหน่อย จะเป็นลักษณะนี้แทบทั้งหมดเลยนะฮะเท่าที่เห็นเนี่ยจะไม่มี ผิดแปลกไปจากนี้ถ้าเป็นของช่างหว่างนะครับ ครับส่วนสันมีดเนี่ย สันมีด ก็จะขึ้นกระดูกงูมาแบบนี้นะฮะ จะมีหลายลวดลายส่วนปลายเนี่ย ยุคต้นๆเนี่ยจะเป็นลายดอกไม้นะฮะจะเป็นดอกไม้บานบ้างดอกไม้ตูมบ้างแบบนี้นะครับหรือจะจะเป็นแบบนี้ เล่นสิ่วแบบนี้มา ได้เหมือนกันมีหลายลักษณะตอกยันนี่ค่อนข้างเต็มใบเลยครับช่างหว่าง ครับยันที่ลงนี่ก็จะเป็นยัน อาวุธพระเจ้านะครับ ถ้าเล่ม เล่ม เล็กๆนี่ก็จะลงได้ไม่ครบพระพุทธเจ้าจะจริงๆยันเต็มๆจะมีห้า ห้าประการ นะครับอย่างเล่มนี้ก็จะลงได้แค่สาม สามอย่างนะครับอาวุธพระเจ้าสามประการ นะครับเล่มเล็กกว่านี้ก็จะลงได้แค่สองนะครับมันแล้วแต่ขนาดมีดนะฮะ ครับ จะเป็นเป็นคาถาหลักเลยของหลวงพ่อบุญมีที่ใช้ในการตอกมีดนะฮะ ส่วนเล่มเล็กเนี่ย <coughs> ตอนที่ได้มาเนี่ยจะมีแต่ฝักไม้เฉยๆนะครับอลูมิเนียมต่างๆเนี่ยหลุดออกไปแล้ว หลุดออกไป ก็เอาไปซ่อมนะครับทำให้ พยายามใกล้เคียงของเดิมที่สุดแต่ว่าถ้าเราเทียบเนื้องานกันเนี่ย เราสามารถแยกออกนะครับว่า เล่มนี้ ไม่เดิมนะครับเล่มนี้ไม่เดิมเล่มนี้สภาพเดิม เราก็ดูวัสดุต่างๆนะครับ ของที่พยายาม ทำที่หลังเนี่ยมัน เราสามารถดูออกความเรียบร้อยของงานนะฮะเห็นไหมฮะ แต่ที่ฝักไม้จะเดิม มีเล่มนี้จะเป็นสภาพใช้หน่อย นะครับ ความมันเงาของไม้แบบนี้ก็ดูง่ายดีนะครับ อลูมิเนียมหล่อเก่าเนี่ย ถึงสภาพใช้แบบนี้มันก็ จะมีความเงาเห็นไหมฮะมีความเงาวาว นะครับ เป็นธรรมชาตินะ ครับ เอกลักษณ์ของช่างหว่างถ้าคือต่างจากนี้ไปเนี่ยอาจจะเป็นมีดที่ มีการสับเปลี่ยนด้ามหรือฝักนะครับเอกลักษณ์ของช่างหว่างเนี่ยต้องแบบนี้ แบบนี้เลย นะครับ เนี่ยเล่มนี้คือเดิมๆเลยนะครับเจ้าของเก็บไว้ได้ดีมากนะครับเล่มนี้ ครับ ลองดูนะครับ ราคาเล่นหานี่ถือว่าเป็น ช่างยอดนิยมเลยนะครับถ้าใครมีแบบนี้นะฮะอย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับถ้าพบเจอเนี่ย สามารถ เอามาปล่อยผมได้นะครับให้ราคาให้ราคาดีเลย ครับ ก็วันนี้ก็น่าจะ ได้สาระกันไปบ้างนะครับในการดูมีดช่างหว่างนะครับ กับเอกลักษณ์เชิงช่าง เดิมๆของช่างหว่างเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะ นำช่าง อื่นๆมา พูดคุยกับ พี่น้องอีกนะครับก็ยังไงก็ช่วยติดตาม คลิปของผมด้วยนะครับก็ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะมา อัดคลิปให้ความรู้กับ เพื่อนพี่น้องอีกนะครับในข้างหน้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ